สาระสปอร์ตกูรูวันนี้ขอเสนอ แมตช์ที่อยู่ในความทรงจำคนไทย คอบอลยุคใหม่หลายท่านคงจะต้องรู้จักกับทีมฟุตบอลทีมหนึ่ง ซึ่งเคยร่วมสตาร์ดังไว้อย่างคับคั่งอย่างราชันชุดขาวเรอัล มาดริดซึ่งในตอนนั้นทีมเรอัล มาดริดถือว่าเป็นยอดทีมจากสเปนและเป็นเจ้ายุโรปในการกวาดแชมป์มาแล้วอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือลาลิกาสเปน แต่เชื่อได้เลยครับว่าบรรดาคอบอลในยุคใหม่น้อยคนนัก ที่จะรู้ว่าทีมราชันชุดขาวนั้นนำทีมโดยซินดินซีดาน โรเบโต คาร์ลอส Ronaldo อาร์ไน เดวิด เบ็คแฮม และสตาร์ดังอีกมากมาย ที่เคยนำทีมชุดใหญ่มาฟาดแข่งกับทีมชาติไทยของเรามาแล้ว และในปี สองพันห้า เรอัล มาดริดเดินทางมาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทย เป็นการเปิดบ้านทัวร์เอเชีย ซึ่งมีแฟนๆของราชันชุดขาว ทั้งไทยและต่างประเทศ ก็เดินทางมายังสนามราชมังคลากีฬาสถานมากกว่า ห้าหมื่น คน พูดง่ายๆว่าสนามแทบแตกกันเลยทีเดียว โดยเริ่มเกมไทยเกือบจะได้ประตูขึ้นนำทันที เมื่อดัสกรทองเหลาซัดจากนอกกรอบเขตโทษ ร้อนถึงโลเปสต้องปัดทิ้ง มาถึงนาทีที่ หก กลับกลายเป็นเรอัล มาดริดที่ได้ประตูนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์จากการสังหารจุดโทษของซินดินซีดานในเวลาต่อมาขณะที่ไทยกำลังบุกแบบเพลินๆ ลาอูนมาตัดบอลได้ก่อน งัดทางซ้ายให้ Ronaldo เลี้ยงลุยผ่านกองหลังไทยหลุดเข้าไปจิ้มบอลผ่านมือโกศินเสียบตะข่ายอย่างเหนือชั้นในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นทำให้ราชันชุดขาวทะยานนำเป็น สอง ประตูต่อศูนย์ และในช่วงท้ายเกมเรอัล มาดริดมีโอกาสอีกครั้ง เมื่อโรเบโต โซดาโดเปิดบอลให้รูเบน เดลาเลสโขกโล่งๆตุ้งตะข่าย และครบ เก้าสิบ นาที ราชันชุดขาวก็พิชิตทีมไทยด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์และแม้ว่าจะจบสกอร์แบบนี้แต่บรรดาแฟนบอลชาวไทย และนักเตะไม่ได้เสียใจเลย กลับมีแต่ความปิติยินดีด้วยซ้ำภาพของตำนานนักเตะไทยอย่างซิโก้จับมือกับเบ็คแฮมภาพที่ซีดานจับบอลที่งดงามบนสนามราชมังคลาภาพที่ Ronaldo อาร์ไนเลี้ยงหลบสองผู้เล่นไทยแล้วยิงนิ่มๆ ทั้งหมดนี้ล้วนกลายเป็นภาพแห่งความทรงจำไปแล้ว แต่เป็นความทรงจำที่ย้อนนึกถึงเมื่อไหร่ก็มีแต่ความสุข ก่อนจะปิดคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราทีเด็ดสปอร์ตกูรูด้วยนะครับ